สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลากซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกดไลค์นะครับ
Like นะครั บ
เป็นไรฮะ
หนาวค่ะ
ยังหนาวอยู่เหรอฮะ
ยังหนาวอยู่ค่ะ ไม่ใช่อากาศข้างนอกนะคะ
นี่มันเดือนกุมภาแล้วน้องมีนยังหนาวอยู่เหรอฮะ
แอร์ในห้องส่ง แอร์ในห้องส่งหนาว
อ๋อเหรอฮะครับครับผมยังต้องใส่เสื้อหนาวอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้ก็ยังมีเรื่องหนาวๆนะ ถึงแม้ว่าอากาศแบบว่าร้อนๆหนาวๆไปบ้าง
นะ
แต่วันนี้ก็ยังมีความเย็นมาให้ได้แบบซึมซับ
ดูแล้ว มันหนาวแน่นอนเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของน้ำแข็ง
โอ้ ดูแลวหนาวแทนคนในภาพ
ไม่ได้ไปลงน้ำแข็งนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่เราจะพาไปดูรูปปั้นพวกสโนว์บอลหรือตุ๊กตาหิมะพวกนี้นี่
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่บรรดาประเทศในเขตหนาวเนี่ยเขานิยมทำนิยมเล่นนิยม อะไรกันมากมายเลยนะ
อืม ใช่แล้วถูกต้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะพาไปดู คือแต่มันต้องเป็นประเทศที่แบบมีหิมะมีอะไรอย่างนี้
ประเทศไทยไม่ได้ทำแน่นอน ไม่มีทางชาตินี้ทั้งชาติไม่ได้เล่นแน่นอนนะฮะ
ขึ้นไปแบบแม่คะนิ้งอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนเนี่ยไม่มีทาง
แม่คะนิ้งได้ไหมคะ
แม่คะนิ้งมันปั้นไม่ได้เป็นก้อนเป็นลูกใหญ่ๆขนาดนี้นะฮะแม่คะนิ้งมันมาเป็นเกล็ดๆนะฮะ
ลูกเห็บ
ลูกเห็บ ลูกเห็บจะเอามาทำไม
อ่ะโอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะ เรียกว่าเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง
ถูกต้อง
โอเค จะเป็นยังไง จะปั้นเก่งเป็นรูปร่างอะไรขนาดไหนนั้น ช่วงหน้าติดตามพร้อมกันค่ะ
ได้เลยครับ